ความรักชาวราศีเมษนะคะ ช่วงวันที่ 16 กุมภาถึง 15 มีนาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามาหรือเปล่าในความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์จะได้สละโสดไหม แล้วคนที่เข้ามามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีเมษคนโสดนะคะ ลัคนาราศีเมษก็รับชมได้เช่นกันค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ช่วงเนี้ย เหมือนคุณค่อนข้างเป็นทุกข์หรือยึดติดในความรักความสัมพันธ์อะไรสักอย่าง คุณเสียใจกับการทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ในอดีตหรือเปล่า มันทำให้คุณรู้สึก ไม่มีเรียกว่าอะไร ไม่มีพลังงาน ไม่มี energy ที่จะเปิดประตูรับใคร หรืออยากให้เข้าใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คุณเหมือนยังยึดติดเรื่องราวในอดีตความสัมพันธ์ในอดีตอยู่ ชาวราศีเมษควรจะปล่อยวางบ้างนะคะ ควรต้องปล่อยวาง อะไรที่มันเป็นทุกข์ในความสัมพันธ์ในอดีตบ้างนะคะ หรือบางครั้ง นะคะคุณหวาดกลัวว่าคุณจะก้าวต่อไปในความสัมพันธ์ไม่รู้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยบางครั้งอยากจะเปิดประตูรับหรือบางครั้งอยากอาจจะไปรื้อความสัมพันธ์กับคนเก่าๆในอดีตแต่คุณรู้สึกกลัวนะคะดังนั้นถ้าคุณยังไม่พร้อมไม่ต้องรีบที่จะเปิดประตูรับใครนะคะยังไม่พร้อมไม่ต้องรีบถึงเปิดรับปัญหาอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็จะค่อนข้างเยอะทำให้คุณเป็นทุกข์ไม่ค่อยมีความสุขในความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ ชาวราศีเมษคนโสด คนที่จะเข้ามาน่ะหรือ คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะคุณก็เหมือนคุณอ่านเขาไม่ออกคุณไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกเขาเลยว่าเขาต้องการอะไรยังไงเขาต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปในทิศทางไหนหรืออยากอะไรหรือบางครั้งอาจจะเป็นคุณเองอ่ะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเองที่จะแบบ พยายามดิ้นรนในความสัมพันธ์แต่อีกฝ่ายไม่ดิ้นรนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่เข้ามาหรือบางครั้งเป็นคนที่คุณอยากไปรื้อความสัมพันธ์ในอดีตนะคะเขาไม่ค่อยสนใจนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเข็ดหลาบกับความรัก เขาก็เลยไม่อยากเปิดประตูให้ใครนะคะเหมือนกับว่าถ้าคุณจะไปรื้อกับคนเก่านะคะคนเก่าในอดีตเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดประตูรับเพราะว่าอะไรเขาเหมือนเขาเข็ดหลาบในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วเขาเลือกที่จะมีความสุขสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะหรือบางครั้งคุณจะไปเริ่มคนหรือบางครั้งคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะเขาเข้ามาก็เหมือนเขาเข้ามาก็จริงอะพอเข้ามาแล้วลึกๆแล้วคุณไม่รู้อะไรกับเขาเลยคุณไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไรคุณเหมือนต้องคำทางนะคะในความสัมพันธ์นี้ตลอดคุณก็จะเป็นทุกข์อีกนะคะคนโสดชาวราศีเมษนะคะ ไม่ค่อยรู้ใจอ่านใจไม่ออกนะคะว่าเขาต้องการอะไรอยากได้อะไรในความสัมพันธ์ ไม่ต้องรีบร้อนนะ <laughs> ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถึงเวลานะกามเทพจะนำบุคคลที่ใช่เข้ามาในความสัมพันธ์ ถึงเวลาผลัดเปลี่ยนพลังงานไม่ดีออกจากชีวิตในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณอยากจะเปิดประตูเรื่องความรักความสัมพันธ์อีกครั้งนะ ชาวราศีเมษนะคะ คุณต้องปล่อยเรื่องราวในอดีตให้ได้ แล้วก็กล้าที่เผชิญหน้ากับความจริงในอนาคตที่คุณจะเดินก้าวต่อไปนะคะแล้วมันจะดวงชะตาเรื่องความรักมันจะพลิกผันไปสู่สำเร็จไปสู่ความสมหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เมื่อไหร่คุณเลือกที่จะมีความสุขสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณปล่อยเรื่องราวพลังงานลบๆในอดีต มันจะทำให้ชีวิตคุณก้าวไปพบเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม เจอความรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ แต่คุณต้องพร้อมนะ ถ้าคุณยังคาราคาซังความรักในอดีต หรือยังยึดติดความรักในอดีต หรือคุณพะวงหน้าพะวงหลังอยู่คุณโอกาสที่คุณจะพลิกไปสู่เจอความรักใหม่ที่ดีน่ะยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้ว่าคุณปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกจาก แล้วคุณก้าวต่อไป คุณจะเจอคนที่ดีที่ใช่เข้ามาในความสัมพันธ์เป็นรักที่ดีด้วยนะคะ จะนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันด้วยนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ